ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ ข่าวดีสำหรับลูกค้านูสกินทุกๆท่านนะคะ เราจะมีโปรแกรมพิเศษก็คือ Enjoy สิทธิพิเศษจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง มารับชมกันค่ะ ถ้าเป็น Enjoy Club ก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกยอดการใช้จ่าย หนึ่งพันหกร้อย บาท รางวัลจะมีอายุได้ สาม เดือนนะคะ แล้วก็จะได้รับของขวัญวันเกิด แล้วก็แลกคะแนนได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสั่งซื้อค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น บี เอ และ เอ อาร์ โอ นะคะ คนที่สมัครรับโปรแกรมต่อเนื่อง จะได้รับส่วนลดเพิ่มจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกยอดการใช้จ่าย หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ และก็คะแนนจะหมดอายุได้ยาวกว่านะคะ เป็น หก เดือน ขวัญวันเกิด แล้วก็สามารถแลกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายการสั่งซื้อในครั้งต่อไปนะคะ